เราจะตั้งชื่ออะไรดีล่ะ
จะทำป้ายไวนิลอะ
ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรดีล่ะ ชื่ออะไรคะกีฬาของเราเนี่ยตรงนี้ชื่อนี้ดีไหม กีฬาสัมพันธ์
เออเราจะผ่านไปก็วันนั้นก็
ดีค่ะ เนอะแต่มีพี่มีป้ายเล็กที่เราได้ว่าเล็กเนี่ยที่เราตั้งชื่ออะไร
เหมือนแกคิดคนเดียวทำคนเดียว
เออ ไป
นี่โรงอาหาร
อันนั้นห้องครัวค่ะ ห้องครอบครัวเขาปิดไว้แม่แล้วห้องอาหารห้องนี้
น้ำเต็ม อันนี้ห้อง
อาหารที่นี่ก็ หลายๆแบบ
น้ำมันลมยาเลย เป็นบอยหรือไม่ก็
ใช่น้ำหวานนี่หว่า
แก้คงแก้ห่วย285